สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่อง บอสอัจฉริยะ ตอนที่ ห้าสิบเอ็ด อย่ากังวลที่ไม่ได้เห็นน้องสาว ไม่ นี่สำหรับน้องสาวอี้หลิง เจียนหยูเจียหอบหายใจ และตอบคำถามของย่าเจียนขณะที่ย้ายสิ่งของโดยมีคนขับรถและคนรับใช้คอยช่วยเหลือ สำหรับอี้หลิงเหรอ อะไรที่หลานซื้อมาให้เธอ ย่าเจียนงุนงงเป็นอย่างมาก อะไรที่อยู่เจียซื้อ แล้วทำไมต้องซื้อมามากมายขนาดนี้ เป็นตุ๊กตาจำนวนหลายตัว น้องสาวอี้หลิงต้องมีพวกมันติดบ้าน แต่เธออาจจะไม่ได้พกพวกมันมาตอนที่เธอมาที่นี่ ดังนั้นผมจึงซื้อมาบางส่วน และจะใส่พวกมันไว้ในห้องของเธอ แล้วก็ยังมีพวกกระเป๋ากับเครื่องเขียน เมื่อวานนี้เจียนยูเจียไปที่ห้างสรรพสินค้าหลังจากเลิกเรียนตอนเย็น ใช้เงินจำนวนมากจนหมดกระเป๋ากับสิ่งเหล่านี้ เด็กๆตระกูลเจียนได้รับเงินจำนวนมากจากผู้อาวุโสกว่าทุกปี แต่เจียนยูเจียมีเงินออมน้อยมาก เพราะว่าแม่ของเขาไม่เห็นด้วยกับการที่จะให้เขาเป็นนักมายากล เขาจึงได้เพียงแต่ซื้อสิ่งของที่เกี่ยวกับมายากลอย่างลับๆ แต่หลังจากที่แม่ของเขารู้ว่าเขาได้ใช้เงินไปกับเรื่องนี้ เธอจึงไม่ให้เงินค่าครองชีพกับเขา และถ้าเขาต้องการอะไร เธอจะซื้อให้กับเขาโดยตรง เอาล่ะ เธอจำได้ว่าจะซื้อของให้น้องสาว แล้วย่าล่ะ ย่าไม่มีส่วนแบ่งบ้างเหรอ ย่าเจียนแกล้งเจียนอยู่เจียอย่างตั้งใจ ย่า เจียนอยู่เจียเขินอาย ก็ได้ก็ได้ ย่าแค่แกล้งหลาน ตามสบายถ้าจะใช้เวลากับน้องสาวให้มากขึ้น เธอนอนไม่ค่อยหลับนักในช่วงก่อนหน้านี้ เจียนอี้หลิงนอนน้อย แต่ย่าเจียนคิดว่าเธอนอนไม่ค่อยหลับ น้องสาวอี้หลิงนอนไม่ค่อยหลับเหรอ ถ้าอย่างนั้นผมจะซื้อน้ำหอมระเหยช่วยนอนหลับให้เธอสักหน่อย และชาหอมได้ยินว่าช่วยให้นอนหลับ และก็ เจียนยูเจียเริ่มค้นหาของช่วยให้นอนหลับในใจ และแจกแจงออกมาเป็นรายการที่จะซื้อ เอาละเอาละ ดูสิ หลานคิดอะไรอยู่ เหมือนกับว่าย่าคนนี้ทำลายน้องสาวอี้หลิงของเธองั้นเหรอ สิ่งที่เธอคิด ย่ามีที่บ้านแล้ว อี้หลิงก็กำลังใช้มันอยู่ ย่าเจียนไม่สามารถทนฟังได้อีกต่อไป เธอจะทนปล่อยให้หลานรักของเธอนอนไม่หลับได้อย่างไรกัน เจียนยูเจียเกาหัวด้วยความเขินอาย ใช่ ถ้ามีย่าเจียนอยู่ น้องสาวอี้หลิงย่อมไม่มีอะไรขาด ว่าไปแล้ว น้องสาวอี้หลิงอยู่ที่ไหน เธอตื่นแล้วหรือยัง หรือว่าเธอยังนอนหลับอยู่บนเตียง เจียนยูเจียอยู่ที่หน้าประตูสักพักหนึ่งแล้ว แต่เขาก็ยังไม่เห็นเจียนอี้หลิง จะนอนอยู่ที่เตียงได้ยังไงกัน เธอไปที่บ้านตระกูลอยู่ที่อยู่ถัดไปได้สักพักหนึ่งแล้ว เอ๋ เร็วจัง ไม่ใช่ว่าปาร์ตี้จัดตอนบ่ายเหรอ ยูซีมาแล้วก็บอกว่าจะพาอี้หลิงไปเล่นที่นั่นก่อน ย่าจึงไม่ได้หยุดเขาไว้ เมื่อเจียนยูเจียได้ยินคำพูดนี้ ใบหน้าอสูรร้ายจ่ายหวินเชิงก็พลันผุดขึ้นมาในใจ ย่า ผมไปบ้านถัดไปก่อนนะ ช่วยขอให้ใครสักคนช่วยผมย้ายของไปห้องน้องสาวอี้หลิง เจียนยูเจียตะโกนบอกย่าเจียนขณะที่เขาวิ่งออกไป ย่าเจียนอดหัวเราะไม่ได้ เด็กคนนี้ ทันทีที่เขาได้ยินว่า น้องสาวของเขาไปที่บ้านข้างๆแล้ว ก็อดทนรออีกสักพักไม่ได้วิ่งไปทันที เจียนยูเจียเร่งรีบวิ่งไปยังบ้านตระกูลหยู ในเวลานั้น ยังไม่มีคนที่อยู่ซีเชื้อเชิญมางานปาร์ตี้แม้แต่คนเดียว คุณชายหยูเจีย ทำไมคุณมาที่นี่ แม่บ้านตระกูลหยูรู้จักเจียนหยูเจีย น้องสาวผมไปไหน เจียนหยูเจียดูท่าทางเป็นกังวล คุณหนูเจียนอี้หลิงกำลังพักผ่อนอยู่ นายท่านบอกว่าให้คุณหนูอี้หลิงพักสักครู่ อย่าเพิ่งไปกวนเธอจนกว่าจะถึงเวลา เพื่อที่จะให้เจียนอี้หลิงได้นอนพักให้สบาย พวกเขาได้จัดให้เธอนอนที่ห้องใต้หลังคา ห่างไกลจากล็อบบี้เป็นพิเศษ ที่ไหนเหรอ ผมจะไปดู เจียนยูเจียไม่เชื่อคำพูดของแม่บ้าน ใครจะรู้ว่าที่เธอพูดนั้นจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เขาจะเชื่อก็ต่อเมื่อเห็นด้วยตัวเอง แม้ว่ายูซีจะเป็นคนดี แต่จ่ายวินเชิงก็สามารถทำอะไรก็ได้ทุกอย่างทันทีที่เห็น คุณชายเจีย เรื่องนี้แม่บ้านอึดอัดใจอยู่บ้าง ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ ห้าสิบเอ็ด ในตอนนี้เจียนยูเจียก็ได้รีบมาหาเจียนอี้หลิงมากเลยนะครับ และเขาก็เป็นห่วงเจียนอี้หลิงมาก แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ ห้าสิบสอง ปาร์ตี้ หนึ่ง เมื่อถึงตอนนี้ยูซีก็ออกมา เธอถอยไปก่อน ฉันจะคุยกับยูเจียเอง ค่ะ แม่บ้านถอยออกไปอย่างรวดเร็ว เจียนยูเจียเมื่อเห็นยูซีก็กล่าวอย่างไม่ออมลังว่า อี้หลิงอยู่ไหน น้องสาวของนายอ่อนเพลียมากจากการเรียนก่อนหน้านี้ เมื่อตอนที่เธอมาถึงที่นี่ตอนเช้า ตาเธอแดงก่ำ ฉันจึงขอให้เธอไปพักผ่อนที่ห้องรับแขก ยูซี อย่าโกหกฉัน ฉันก็พูดไปแล้ว ทำไมนายจึงยังไม่เชื่อฉันอีก ยูซีคิดในใจว่าความน่าเชื่อถือของเขามันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่ว่าฉันไม่เชื่อใจนาย แต่เป็นอีกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ เจียนยูเจียไม่ได้พูดอีกครึ่งประโยคที่เหลือ แต่ยูซีเข้าใจ ยูซีตบบ่าของเจียนยูเจีย แล้วกระซิบข้างหูอีกฝ่ายว่า อย่ากังวล เขาไม่ยุ่งกับผู้หญิง อย่าว่าแต่เสี่ยวอี้หลิง ถ้านายท่านเชิงยุ่งกับผู้หญิง อย่างนั้นตระกูลจ่ายก็คงไม่จำเป็นต้องคอยเตือนให้ยูซีช่วย ยามเมื่อเวลาผ่านไป คนหลายคนก็เริ่มมาที่ตระกูลอยู่ทีละคนสองคน คนที่มาเหล่านี้ล้วนมีประวัติความเป็นมาในเมืองเหิงหยวน นี่เป็นปาร์ตี้สำหรับคนหนุ่มสาว คนที่แก่ที่สุดอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ทุกคนล้วนมาถึงตรงเวลา แม้ว่าปาร์ตี้จะจัดโดยยูซี แต่ทุกคนก็รู้ว่าคนที่พักอยู่ในบ้านตระกูลอยู่ตอนนี้เป็นใคร ตระกูลอยู่ได้ตระเตรียมอาหารจำนวนมาก เพียงพอสำหรับทุกคน ทั้งยังมีเกมปาร์ตี้ และการแสดงต่างๆ เพียงแต่ไม่มีใครเห็นนายท่านเชิง ปาร์ตี้มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มตลอดเวลา แต่โอกาสที่จะได้พบกับนายท่านเชิงนั้นไม่ได้มีตลอดเวลา ชิวหยีเจนและโม่ชืออวินก็ปรากฏตัวที่งานปาร์ตี้นี้เช่นกัน จากความสัมพันธ์ระหว่างหยูซื่อเหมียวกับชิวลี่เยา เป็นไปไม่ได้ที่หยูซีจะจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านโดยขาดการเชื้อเชิญชิวหยีเจน และชิวหยีเจนก็ไม่ได้มาเพียงลำพัง แต่ก็ยังนำโม่ชืออวินซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเธอมาด้วย โม่ชืออวินถามชิวหยีเจนด้วยเสียงเบาๆว่า พี่หญิงชิว ฉันว่าไม่ค่อยดี มีอะไรไม่ดี เป็นเรื่องปกติที่จะมาปาร์ตี้กับเพื่อน นี่ไม่ใช่งานเลี้ยงที่เป็นทางการ นี่เป็นเพียงแค่งานปาร์ตี้ ถ้าเธอมา เธอก็เป็นเพื่อนกับทุกคน ไม่ใช่อยู่ตามลำพัง ชิวหยีเจนให้ความมั่นใจกับโม่ชืออวิน เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายยังดูไม่ค่อยกล้า เธอก็อดที่จะพูดอีกไม่ได้ ฉันเห็นว่าเธอกลัวที่จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนมากเกินไป ฉันพูดไปแล้วไงว่าเราเป็นพี่น้องกัน ไม่จำเป็นต้องทำตัวเหินห่าง ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ฉันกลัวว่าฉันจะทำให้เธอเสียหน้า โม่ชืออวินกล่าวเบาๆ ไร้สาระ ในสายตาของฉัน เธอดีกว่าพวกคนเหล่านั้นที่รู้จักแต่กิน ดื่ม แล้วก็สนุกไปโดยไม่รู้เวลา เธอทั้งขยัน มีความสามารถ แล้วก็เป็นคนดี ฉันจะดีอย่างที่เธอพูดได้ยังไงกัน เอาล่ะ ฉันจะพาเธอไปหาอะไรกินกัน โซนของหวานอยู่ทางด้านซ้าย โซนผลไม้อยู่ทางด้านขวา และก็มีโซนบาร์บีคิวกับโซนอาหารทะเลอยู่ตรงด้านหน้า โซนอาหารทะเลมีล็อบสเตอร์ออสเตรเลียคุณภาพเยี่ยม ซาชิมิ เธอหยิบอะไรก็ได้ที่เธอต้องการ ชิวหยีเจนรู้ว่า โม่ชืออวินมาที่แบบนี้เป็นครั้งแรก และกลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่คุ้นเคย ดังนั้นเธอจึงพาอีกฝ่ายไปกับเธอด้วย ชิวหยีเจน หญิงสาวถัดจากเธอเป็นใครกัน ทำไมฉันไม่เคยเห็น เด็กชายเดินมาหา เขาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรและรูปร่างอ้วน เด็กชายยิ้ม ดูเหมือนว่าเขาจะรู้จักชิวหยีเจนเป็นอย่างดี คนหลายคนรู้จักชิวหยีเจน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่โม่ชืออวินได้ปรากฏตัวในกิจกรรมเช่นนี้ และคนหลายคนก็ไม่เคยเห็นเธอ นี่เพื่อนของฉัน โม่ชืออวิน นักเรียนหญิงดีเด่นและมีความสามารถในห้องเรียนหลักของเรา ชิวหยีเจนแนะนำ หลังจากที่ชิวหยีเจนแนะนำโม่ชืออวินแล้ว เธอก็แนะนำเด็กชายบ้าง จี้หมิง จากโรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งของเมืองเหิงหยวน เพื่อนของฉันเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ ห้าสิบสอง ในตอนนี้งานปาร์ตี้ที่บ้านตระกูลหยูก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ ห้าสิบสาม ปาร์ตี้ สอง จี้หมิงยิ้ม ชิวหยีเจน เธอไม่จริงใจ มีสาวสวยถึงเพียงนี้ แต่เธอกลับไม่แนะนำให้ฉันเพื่อนสนิทของเธอรู้จักเร็วกว่านี้ คราวหน้าถ้าเจอกันอีก เธอต้องเลี้ยงข้าวพร้อมกับดื่มเหล้าสามแก้วเป็นการไถ่โทษ จี้หมิงมาเล่นหยอกล้อกับชิวหยีเจน ไปเลยไป พี่หญิงคนนี้อารมณ์เสียมาก่อนหน้านี้ ชิวหยีเจนดูหงุดหงิด เกิดอะไรขึ้น ใครกันที่กล้าแหย่พี่หญิงชิวของเรา ไม่คิดจะมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วหรือไง เด็กเลวคนหนึ่ง โอ้ มีคนกล้าล่วงเกินเธอจริงด้วย แล้วเธอทำอะไร เธอไม่ได้ฉีกฝ่ายนั้นออกเป็นชิ้นๆเหรอ อย่าพูดถึงมันอีก เจ้าเด็กเลวนั่นมันแบล็กเมลฉัน ชิวหยีเจนรู้สึกอารมณ์เสียมากกว่าเดิม เมื่อเธอนึกถึงข้อมูลที่เจียนอี้หลิงใช้บีบเธอ เพราะเหตุการณ์นั้น เธอจึงถูกตัดค่าขนมตลอดทั้งเดือน แต่ถ้าวันนี้มาที่บ้านตระกูลอยู่และได้คุยกับนายท่านเชิงตามที่พ่อของเธอได้หวังเอาไว้ เธอจะได้รับค่าขนมครึ่งเดือน จริงเหรอ มีใครเจ๋งกว่าเธออีกเหรอ จี้หมิงมีท่าทางสนใจ ถ้านายคิดจะมาล้อเล่นกับฉันแล้วก็ไปให้ไกลๆเลย ไม่ไม่ไม่ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น พวกเรารู้จักกันมาตั้งหลายปี ฉันเป็นคนแบบนั้นเหรอ บอกมาสิ คนนั้นเป็นใครกัน ฉันจะช่วยเธอเอง จริงเหรอ ชิวหยีเจนตาเป็นประกายเมื่อได้ยินเช่นนี้ เมื่อไหร่กันที่น้องชายคนนี้ จี้หมิงไม่เคยซื่อสัตย์ต่อคำพูดของตนเอง ได้ เจ้าเด็กเลวนั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นเจียนอี้หลิงที่หยิ่งยโสของตระกูลเจียน เธอหมายถึงเด็กหญิงจอมโอหังของตระกูลเจียนเหรอ จี้หมิงรู้จักเจียนอี้หลิง เขาเคยเจอเจียนอี้หลิงครั้งหนึ่งที่งานเลี้ยง เธอดึงดูดความสนใจจากเขา เธอทั้งสะดุดตาและน่าดึงดูดอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงเข้าไปพูดกับเธอ ผลลัพธ์ก็คือ คุณหนูเจียนอารมณ์เสีย ดังนั้นเธอจึงไม่ใส่ใจเขา และไล่ให้เขาไปตายซะด้วยสายตาเหยียดหยาม เธอคิดว่าเธอเป็นเจ้าหญิง จะมีใครอีกถ้าไม่ใช่เธอ ชิวหยีเจนรู้สึกเหมือนมีไฟแผดเผาอยู่ในอก เมื่อเธอคิดถึงเจียนอี้หลิง เธอทำให้เจียนหยุนเน่าได้รับบาดเจ็บ และเธอก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองผิดแม้แต่น้อย น่ารังเกียจจริงๆ เธอทำให้เจียนหยุนเน่าได้รับบาดเจ็บด้วยเหรอ นั่นไม่ใช่พี่ชายของเธอเหรอ เหตุการณ์นั้นเพียงรู้กันแต่ภายในโรงเรียนมัธยมเชิงหัว โรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งเหิงหยวนไม่ได้รับรู้ด้วย ใช่ เป็นพี่ชายของนางเด็กเลวนั่นแหละ เจียนหยุนเน่าโชคร้ายจริงๆ ที่มีน้องสาวโหดร้ายที่สามารถทำร้ายคนในครอบครัวของตัวเองได้ ชิวหยีเจนโกรธแทนเจียนหยุนเน่า ชิชะ จี้หมิงส่งเสียงไม่พอใจไปชั่วขณะ เจียนอี้หลิงหลับไปจริงๆที่บ้านตระกูลหยู ห้องใต้หลังคาของบ้านตระกูลหยูล้อมรอบไปด้วยดอกกุหลาบและผนังด้านนอกก็ปกคลุมไปด้วยเถากุหลาบ กลิ่นกุหลาบฟุ้งไปทั่วห้องผ่านทางหน้าต่าง ใต้มนต์สะกดของกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ เจียนอี้หลิงงีบหลับไป เมื่อเธอตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ปาร์ตี้ที่ล็อบบี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่ความตื่นเต้นของที่นั่นก็มาไม่ถึงเธอที่นี่ เมื่อคิดว่าเจียนหยูเจียอาจจะมาถึงแล้ว เธอจึงเร่งรีบไปยังล็อบบี้ คนหลายคนได้มารวมตัวกันที่ล็อบบี้กันแล้วในเวลานี้ เจียนอี้หลิงมองหาเจียนหยุนเจียในหมู่ผู้คน เจียนอี้หลิงมัวแต่ค้นหาคน ทันใดนั้นเองก็มีคนเหยียบเท้าของเธอ ทิ้งรอยเท้าเอาไว้บนผ้าใบสีขาวของเธอ โอ้ ฉันไม่ทันได้สังเกต จี้หมิงกล่าวพร้อมกับยิ้ม และไม่มีความตั้งใจที่จะขอโทษที่ไปเหยียบเท้าของคนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจ จี้หมิงตั้งใจทำอย่างนั้น หลังจากที่ได้พูดกับชิวหยีเจนและคนอื่นๆ เขาก็เห็นเจียนอี้หลิงที่งานปาร์ตี้ ในเมื่อจี้หมิงสัญญากับชิวหยีเจนที่จะช่วยเธอ เป็นเรื่องปกติที่เขาจะไม่พลาดโอกาสดีเช่นวันนี้ เพราะว่าชิวหยีเจนกลัวหลักฐานในมือของเจียนอี้หลิง เธอจึงดึงโม่ชืออวินถอยออกไปล่วงหน้า และขอให้จี้หมิงจัดการกับเจียนอี้หลิงตามลำพัง ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ ห้าสิบสาม ในตอนนี้จี้หมิงก็เข้ามาหาเรื่องเจียนอี้หลิงนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ ห้าสิบสี่ ปาร์ตี้ สาม น้องอี้หลิง อย่าโกรธที่ฉันเหยียบเท้าเธอ ให้ฉันไปเป็นเพื่อนไหม จี้หมิงจ้องมองเจียนอี้หลิงด้วยรอยยิ้มหน้าเคลือบแคลง เจียนอี้หลิงชะงัก จากนั้นก็ยกเท้าขึ้นและกระทืบไปบนหลังเท้าของชายคนนั้น เด็ดขาด ร้ายกาจ ไร้ความปราณี บ้าเอ๋ย จี้หมิงร้องลั่น เสียงของจี้หมิงเรียกความสนใจของทุกคน ชิวหยีเจนก็ถือโอกาสพาโม่ชืออวินเดินเข้าไปดูความตื่นเต้นร่วมกับทุกคน ทั้งยังถือโอกาสเลือกตำแหน่งไม่อยู่ด้านหน้าเกินไปนัก เมื่อทุกคนเห็นใบหน้าบิดเบี้ยวของจี้หมิง พวกเขาไม่มั่นใจว่า นั่นเกิดจากความเจ็บปวดหรือว่าความโกรธ เจียนอี้หลิงยังคงมีสีหน้าเยือกเย็น และมองไปที่อีกฝ่ายอย่างสงบ เมื่อจี้หมิงรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เขาก็จ้องมองเจียนอี้หลิงอย่างโกรธแค้น เจียนอี้หลิงถอยหลังไปสองก้าว เข้าไปหยิบขวดแชมเปญที่ยังไม่ได้เปิดจากโต๊ะยาวที่อยู่ใกล้ๆมาถือไว้ในมือ เมื่อถึงตอนนี้ เจียนหยูเจียก็พุ่งเข้ามา เขามายืนขวางหน้าเจียนอี้หลิง แยกเจียนอี้หลิงกับจี้หมิงออกจากกัน จี้หมิง แกทำอะไรอยู่วะ เจียนหยูเจียจ้องมองไปที่จี้หมิง เจียนหยูเจียกับจี้หมิงรู้จักกัน พวกเขาทั้งคู่มาจากโรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งเหิงหยวน โรงเรียนมัธยมที่ดีที่สุดสองแห่งในเมืองเหิงหยวน หนึ่งนั้นก็คือโรงเรียนมัธยมเอกชนเชิงหัว และอีกหนึ่งนั้นก็คือโรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งเหิงหยวน เพราะว่าเจียนหยูเจียอาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่อีกฟากหนึ่งของเมืองเหิงหยวน และใกล้กับโรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งเหิงหยวน ดังนั้นเขาจึงเลือกไปที่โรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งเหิงหยวน จี้หมิงยักไหล่ ฉันทำอะไรนั่นเหรอ ฉันจะทำอะไรได้ ฉันก็แค่อยากจะพูดจาทักทายกับน้องสาวของแก แต่เธอทำตัวแย่และยังกระทืบเท้าของฉันด้วย ดูสิ รองเท้าฉันบุบเป็นรอยจากรองเท้าของเธอ รองเท้า เอ เจ ของจี้หมิงยุบเป็นรอย ซึ่งเป็นผลงานชิ้นเอกของเจียนอี้หลิงเมื่อกี้นี้ เจียนหยูเจียมองกลับไปยังเจียนอี้หลิง จากนั้นก็เห็นว่าเจียนอี้หลิงถือขวดแชมเปญไว้ในมือ น้องสาวอี้หลิง น้องเอาขวดเหล้ามาทำอะไร ตีหัว เฮ้ น้องอี้หลิง อย่าถือของอันตรายแบบนั้น มีพี่ชายอยู่ที่นี่ จี้หมิงไม่กล้ารังแกน้องแน่นอน เจียนหยูเจียรีบไปรับขวดเอาไว้ เขาเหยียบเท้าก่อน เจียนอี้หลิงอธิบาย เจียนหยูเจียมองเห็นรอยเท้าสีเทาดำบนรองเท้าผ้าใบสีขาวของเจียนอี้หลิง จากนั้นเจียนหยูเจียก็หันกลับไปมองจี้หมิงเพื่อเอาเรื่อง จี้หมิง แกเป็นผู้ชายหรือเปล่าวะ แกไม่อายจริงๆเลยหรือว่าที่บอกว่าน้องสาวของฉันไปเหยียบเท้าแก เห็นชัดๆว่าแกเหยียบเท้าน้องสาวของฉันก่อน น้ำหนักตัวแกเท่าไหร่ แล้วก็น้ำหนักตัวน้องสาวฉันเท่าไหร่ น้องสาวฉันเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ตอนนี้เธอเจ็บมากกว่า ดังนั้นแกรีบขอโทษน้องสาวของฉันซะ เจียนยูเจีย แกไม่รู้เหรอว่า น้องสาวของแกตั้งใจกระทืบเท้าฉันขนาดไหน และกระทืบแรงขนาดไหน แกไม่รู้เหรอว่า เธอสามารถทำได้มากขนาดไหน แล้วเจียนหยุนน่าวล่ะเป็นยังไง แกไม่รู้เหรอว่าเจ้านั่นอยู่ในโรงพยาบาล จี้หมิง อย่ามาพูดจาไร้สาระ หยุนน่าวตกบันไดเอง เกี่ยวอะไรกับน้องสาวของฉัน เพราะว่าเธอผลักเขา จี้หมิงพูด ทุกคนแสดงสีหน้าประหลาดใจ พวกเขาดูเหมือนจะได้รับฟังเรื่องราวเบื้องลึกที่สยดสยอง เจียนยูเจียเต็มไปด้วยความโกรธ อย่าพูดไร้สาระ เช้านี้แกกินของในส้วมมาหรือยังไงวะ ฉันไม่ได้พูดไร้สาระ กลับไปถามลูกพี่ลูกน้องเจียนหยุนน่าวด้วยตัวเองสิวะ ถามอะไร มีอะไรต้องถาม น้องสาวอี้หลิงอยู่ที่นี่ ถามเธอตรงๆได้ถ้ามีปัญหา เธอจะยอมรับหรือว่าเธอทำ ไม่ต้องพูด ฉันไม่รู้ว่าหยุนน่าวพูดว่าอะไร ต่อให้เขาพูดแบบนั้น ทำไมฉันจะต้องเชื่อคำพูดของหยุนน่าวด้วย ใครพูดกันว่าคนเจ็บจะพูดแต่ความจริง ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ ห้าสิบสี่ ในตอนนี้เจียนหยูเจี๋ยก็ได้ออกตัวปกป้องเจียนอี้หลิงเต็มที่เลยนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ ห้าสิบห้า ปาร์ตี้ สี่ เจียนหยูเจี๋ยไม่ฟังจี้หมิงไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตาม เขาก็จะไม่ฟังคนที่พูดไม่ดีกับน้องสาวของเขา เจียนอี้หลิงมองดูด้านหลังของเจียนหยูเจี๋ย หัวใจของเธออบอุ่น ออกจะร้อนไปสักเล็กน้อยเสียด้วยซ้ำ นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนมายืนปกป้องตรงหน้าเธอ จี้หมิงพูดไม่ออกไปเช่นกัน เมื่อเผชิญหน้ากับพวกซิทคอนอย่างเจียนหยูเจี๋ย เป็นไปไม่ได้ที่จะใช้เหตุผลกับเขา ซิทคอนคือ คนที่คลั่งไคล้หรือห่วงพี่สาวหรือน้องสาวอย่างชัดเจน ได้ได้ได้ ฉันจะไม่เถียงกับแกแล้ว แกเลือกที่จะหูหนวกตาบอดได้ตามสบาย อย่ามาเสียใจภายหลังถ้าถูกหลอก แกไม่ต้องมาเตือนฉัน แต่แกต้องขอโทษน้องสาวของฉันเลยตอนนี้ ขอโทษอะไร ฉันเหยียบเท้าน้องสาวของแก แล้วเธอก็เหยียบเท้าฉัน ทำไมฉันต้องขอโทษเธอด้วย ยิ่งนานเสียงของจี้หมิงกับเจียนหยุนเจี๋ยก็ดังขึ้นเรื่อยๆ หยูซีปรากฏตัวขึ้นเมื่อถึงตอนนี้ พวกนายถกเถียงอะไรกัน พวกนายจะทำลายสถานที่ของฉันเหรอ นี่เป็นงานปาร์ตี้ที่จัดขึ้นโดยหยูซี จี้หมิงรีบอธิบายให้หยูซีฟัง พี่หยูซี นี่ไม่ใช่ว่าฉันต้องการทำเสียงดัง แต่เจียนหยูเจี๋ยพยายามดึงดันให้ฉันขอโทษน้องสาวของเขา เดิมทีมันเป็นเรื่องเล็กน้อย และไม่ควรเสียงดังใส่กันเลย แต่เขาไม่ยอมปล่อยฉันไป หยูซีจ้องมองไปยังเจียนหยูเจียกับเจียนอี้หลิง ซึ่งเจียนหยูเจียปกป้องอยู่ จากนั้นเขาก็หันไปพูดกับจี้หมิงว่า ถ้านายไม่ขอโทษ ฉันจะไปพูดกับนายท่านเชิงว่าจะให้ฉันจัดการกับนายยังไง ไม่ พี่ซี นี่ไม่ใช่ความผิดฉัน เป็นความผิดพวกเขา ฉันไม่ได้ยุยุพวกเขาเลย จี้หมิงอธิบายให้หยูซีฟัง พยายามที่จะทำให้หยูซีเข้าใจว่า ไม่ใช่เขาที่ทำผิด ดังนั้นเขาไม่ควรที่จะขอโทษ งั้นนายก็ส่งเสียงดังกันต่อไป ฉันจะไปละ แล้วจะมาจัดการกับนายทีหลัง หยูซีพูดอย่างตรงไปตรงมา จากนั้นก็ก้าวถอยหลังไปสองสามก้าว ซึ่งความหมายนี้ก็คือ การตัดความสัมพันธ์อย่างชัดเจน จี้หมิงรู้สึกทรมานใจมาก ทำไมเรื่องนี้ถึงมาลงที่เขา เห็นได้ชัดว่าเจียนหยูเจียไม่ยอมยกโทษให้แน่ จี้หมิงมองไปที่หยูซีอีกครั้ง และจำได้ถึงสิ่งที่พ่อของตนเองได้บอกเอาไว้ก่อนที่เขาจะออกมาในเช้าวันนี้ว่า เขาต้องประพฤติตัวให้ดีในงานเลี้ยง เป็นเรื่องดีมากถ้าหากว่าสามารถได้พูดคุยกับนายท่านเชิง ถ้าไม่สามารถก็อย่าสร้างปัญหาให้นายท่านเชิงและทำให้ตระกูลจี้เกิดปัญหา ตอนแรกเขาเพียงแค่ต้องการที่จะช่วยชิวหยีเจนทำให้เจียนอี้หลิงไม่มีความสุข จี้หมิงยอมแพ้ ได้ได้ ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว ฉันไม่ควรเหยียบเท้าคุณหนูอี้หลิง โอเคไหม จี้หมิงพูดจบแล้วก็มองไปที่หยูซี อย่ามองมาที่ฉัน นายไม่ได้ขอโทษฉัน หยูซีกล่าว จากนั้นจี้หมิงก็ลังเล แล้วก็หันไปพูดกับเจียนยูเจ้กับเจียนอี้หลิงว่า ฉันขอโทษ นายต้องการอะไรอีกไหม ไม่ เจียนยูเจียจ้องมองไปยังจี้หมิงที่กำลังขมขื่นใจ จากนั้นก็หันไปจูงมือของเจียนอี้หลิงเดินจากไป พวกเขาหามุมที่ค่อนข้างจะมีคนน้อย แล้วเจียนยูเจียก็ให้เจียนอี้หลิงนั่งลงบนโซฟา อี้หลิงต้องการกินอะไร พี่ชายคนนี้จะไปเอามาให้ เจียนอี้หลิงยังไม่ได้ทานมื้อเที่ยง เธอคงจะหิวแน่ๆ อะไรก็ได้ เจียนอี้หลิงไม่ได้จู้จี้จุกจิก ถ้างั้นพี่จะไปเลือกมาให้ เจียนยูเจียเดินไปที่บริเวณของหวานอย่างรวดเร็ว และหยิบทาร์ตาร์ตเบอร์รี่ลิ้นจี่โรส พับคาราเมลเกลือทะเล นโปเลียนสตรอเบอรี่ และโยเกิร์ตผลไม้ เจียนยูเจียรู้ว่าเจียนอี้หลิงไม่ได้เรื่องมาก แต่ชอบของหวาน หลังจากหยิบของพวกนั้นแล้ว เจียนยูเจียก็รีบกลับมาอย่างรวดเร็ว เพราะกลัวว่าถ้าเขาไปนานเกินไป อาจจะมีบางคนมาก่อกวนเจียนอี้หลิงอีก เจียนอี้หลิงทานอย่างจริงจัง และเจียนยูเจียที่อยู่ถัดออกไปก็บอกกับเธอเรื่องประสบการณ์ความสนใจล่าสุดของเขา เจียนยูเจียกับเจียนอี้หลิงตั้งสมาธิกับการกิน ในขณะที่จิตใจของคนในงานคนอื่นนั้นมุ่งอยู่แต่กับนายท่านเชิง ซึ่งยังไม่ได้ปรากฏตัว เพราะความสัมพันธ์ที่ดีกับตระกูลหยู ชิวหยีเจนจึงวิ่งไปถามหยูซีว่า พี่หยูซี นายท่านเชิงอยู่ที่ไหนเหรอ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ ห้าสิบ ห้า ในตอนนี้หยูซีก็ได้ออกมาเคลียร์ปัญหาให้กับเจียนอี้หลิงนะครับซึ่งทำให้จี้หมิงต้องพูดขอโทษเจียนอี้หลิง แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้นเราก็ต้องไปติดตามฟังกันต่อไปนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับแล้วในตอนนี้นะครับทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพร ที่ช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบและหยุดทุกอาการปวดเพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ถึงสามร้อยไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เกินสามสิบคอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ถึงคลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับแล้วพบกันที่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ